กี่โมงเนี่ยเนี่ย วันนี้แปดโมง ผมเพิ่มเป็นวิวินาทีเลยเหรอ มา เดี๋ยวรีบเลย เฮ้ยผมผมมาสายนะเนี่ย ผมมาสาย โห โอ้โห ผมมาสาย ผมมาสาย ดูดิ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง เอส โอ กา สอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่น สกูนะครับ แบบ แบบ Roblox ที่เกี่ยวข้องกับ การเรียน เกี่ยวข้องกับโรงเรียนจำลองนะครับ คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมา เล่น map High School ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลา แปดโมงห้าสิบห้า ของเกม ซึ่งจะต้อง เรียน แล้วเรียนเรียนคาบแรกแล้ว ซึ่งตามกำหนดการนะครับ ก็จะเรียนวิทยาศาสตร์คาบแรกนะครับ แล้วคาบสองเรียนศิลปะ คาบสามเรียนศิลปะแสดงสด คาบสี่ทานมื้อกลางวัน คาบห้าทำอาหาร คาบหกเรียนพละ แล้วก็มีคลับเลย ซึ่งผมไม่ได้ไปเพราะผมจะจบคลิปตรงนี้เลย มา มาดูกัน นี่ มา จากนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย มา เดี๋ยวในระหว่างเดียวกัน ดูเซฟผมจะทำได้ไหม ผมจะทำได้ไหม เพราะผมไม่ได้เตรียมตัวเลย ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สองร้อยห้าสิบ จะ สองร้อยห้าสิบ ซับแล้ว ถ้าผู้ติดตามครบ สองร้อยห้าสิบ ซับ ก็จะเล่นเกมทั่วไป ก็จะเป็นว่าด้วยเกม Free Fire อะไรอย่างเงี้ย เกม อาร์ โอ วี อาจจะได้เล่นด้วยกัน นี่ต้องเก็บ เฮ้ยไม่ได้เล่นมานานแล้วลืมเลย โอ้ อืม เนี่ยจะเก็บวิ่งเก็บแบบนี้เนี่ย ผมได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ ก็จะผมได้ไม่ได้ ผมเล่นมานาน ไม่ได้เล่นเลย นี้แล้วกันเก็บเปล่าๆไป โอ้ ไม่รู้เลยอ่ะ ผมก็ต้องวิ่งเก็บอีก ต้องวิ่งเก็บ ผมก็ต้องวิ่งไปเก็บชั้นสองอีก โอ้โห อันนี้มันเยอะก็ต้องเก็บ อีกห้าสิบห้าวิ อีกห้าสิบห้าวิ มา อีกห้าสิบห้าวิเอง โอ้อีกห้าสิบห้าวิเร็ว มาดูกัน โอ้ ต้องทันไหม โอเค ผมได้เท่าไหร่เนี่ย ได้เท่าไหร่ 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 อยู่ทีมไหนก็ไม่รู้เลยเนี่ย มา โอ้โห ผมไม่รู้เลยอะ นี่ นี่คือแมป high school ที่ของจริง โอ้โห ได้ไหมเนี่ย สิบ โอ้โห ลดลงอ่ะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ red team ชนะ แล้ว แล้วผมได้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ ผมได้แปดร้อยสิบเหรอ เฮ้ย ผมได้แปดร้อยสิบเหรอ red team ผมอยู่อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ มา ต่อไปเป็น ต่อไปตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบ และผมก็มาถึงห้องเรียนวิชาศิลปะแล้ว ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าผมได้เท่าไหร่ โรฟ มีฟรีรีวาร์ดด้วยเหรอ ไม่ได้เล่นมานานเนี่ยทุกคน แล้วผมก็ได้เกรดไหนผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย และผมก็เพิ่งเลเวลสอง มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย อวตารไหม คุยไม่ได้ ฮะ เราปิดตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เราปิดตรงไหน เราปิดตรงไหน โอ้โห อ๋อ อืม อันนี้คือแสดงว่าจะถึงเวลาเรียนแล้วนะ จำไว้ให้ดีว่าจะถึงเวลาเรียน มา พร้อมแล้ว ตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลาเรียนคาบที่สองก็จะเป็นการเรียนวิชาศิลปะนะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็ดูให้ดีๆ อ๋อ มัน อ๋อ ผมอยู่เกรด A ไง เกรด A ซึ่งเป็นเกรดที่ดีมาก มา มาดูกัน เกรด A นี้ต้องมาดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไร ในคาบเรียนวิชาศิลปะ มาดูกันครับ มาดูกัน นักเรียน ตรงกับภาพวาดจำนวนมากเท่าที่คุณสามารถทำได้ภายในขีดจำกัดเวลาคลิกที่กระเบื้องบนภาพใบของคุณเพื่อเปลี่ยนสี มา ผมจะเลือกวาด นี่ ง่ายๆเองวิชานี้ ตรงกันแล้ว อย่าให้มีการผิดใดๆล่ะ ดังนั้นต้องมีสติเหมือนกับผมเล่นพาคอเลย ตรงกันแล้ว แต่มันมีเวลาจำกัดไง ดังนั้นต้องทำให้ได้ อย่าทำ อย่าเห็นว่าทำไม่เป็น มา ภาพที่สามเสร็จแล้ว มาภาพที่สี่ ต้องว่องไวกว่านี้ ต้องมีสติ ต้องกะสติให้ดี ต้องกะสติ วางแผนให้ดี อ้าว เฮ้ย ผมผิดเหรอ ผมทำผิดเหรอ เมื่อกี้ มาทำไปเรื่อยๆ อ้าว ผิดอีกแล้ว ไม่ผิด ไม่ผิดดิ ไม่ผิดดิ เอาไม่ได้ ผิดอีก พลาดอีก เอาผิดตรงไหนอ่ะ อ๋อ ลืมอันนี้ มา ต่อไป ต่อไปต้องรอบคอบกว่านี้ ต่อไปต้องรอบคอบกว่านี้ ดูซิว่าผมจะเก่งไหม อ๋อ แสดงว่าลืมอันนี้ หกรูปแล้ว หกรูป โอ้ หกรูป รูป หกรูปนี้ได้เยอะนะเนี่ย มา ต่อไปรูปที่แปด รูปที่แปดนี้ต้อง เฮ้ย หมดเวลาแล้วเหรอ โอ้ โอ้โห หมดเวลาก่อนอ่ะ เราได้เท่าไหร่เนี่ย แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่ผมได้เกรด A ได้เจ็ดรูปใช่ไหม แต่คนที่ได้สูงสุดฮันนาเก้าสามหนึ่งสองสองเก้าศูนย์เนี่ย ได้ตั้งเก้ารูป มา ต่อไปเป็นคาบเรียนที่สามก็จะเป็นวิชาศิลปะแสดงสด ซึ่งผมก็จำทางไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ผมจะไปตามคนที่นำทางก็แล้วกันนะ เออ มันอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้จริงเหรอ มัน อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เหรอ มันอยู่ตรงนี้เหรอ มา วิธีการนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้กันก่อน อ๋อ มันอยู่ตรง เฮ้ย ตรงนี้จริงด้วยอ่ะ ฮันน่านี่คนไหนอ่ะ คือเขาวาดได้ตั้งเก้ารูป แต่ผมได้เจ็ดรูปไง แต่ผมก็เกรด A บวกเหมือนกันนะ แค่ นี่ไงคนนี้ไง อ๋อ เขาเวลร้อยสี่สี่ แต่ผมเวลสามเอง แล้วเขาเป็นกราดูเตะ คือใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาวาดได้ตั้งเก้ารูป แต่ผมอันดับสองไง วาดเจ็ดรูป ต่อไปเป็นศิลปะการแสดงสดอีกสองนาทีนะครับ อีกสองนาทีจำไว้ มา จะพร้อมแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสอง สองทุ่มสองน่าจะทันไหม มาดูกัน นี่ แล้วผมก็จะมายืนตรงนี้เลย ยืนเปล่าๆเฮ้ยคนนี้เขาเวล เวลสามหกแปด แต่แต่ฮันฮาน่านี่เขาเลเวลร้อยสี่สี่ แต่เขาก็เก่งอยู่นะ มาตกไวกว่านี้ ผมได้เกรด A บวก เกรด A บวก จดจำรูปแบบที่แสดงให้คุณแล้วคัดลอกมันให้เป๊ะ มา คัดลอกมันให้เป๊ะ จดจำให้ดี โอ้ ผมได้หนึ่งเหรอ โอ้ หนึ่ง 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 ต่อไปผมได้เท่าไหร่ ทำได้ดีเหรอ ผมทำได้ดีจริงเหรอ โห เอ้า นี่มาเข้าร่วมทำไม ทำได้ดีเหมือนกันเหรอ จริงเหรอ เชียร์ผมทำได้ดีจริงเหรอ อ้าว นั่งก่อน ได้ไหมเนี่ย ทำได้ดีเหรอ ผมทำได้ดีจริงเหรอ โอ้โห ได้แค่นี้เองอะ เขาอเมลได้สองพันเจ็ด ได้ไหมเนี่ย สองพันเจ็ด อุ้ยอเมลก็ยังได้เยอะอยู่ดี เฮ้ยผมระดับสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง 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 สอง สาม สอง สี่ เฮ้ยต้องจดจำให้ดีนะทุกคน โอ้โห ผมอันดับสามอยู่เลยอะ ห้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เอ้า ผิดเหรอ เฮ้ย ผมผิดเหรอ โอ้โห แต่ก็ได้ห้าพันหนึ่งอยู่ดี และผมก็ เอ้า ผมห้าพันหนึ่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมก็เกรด เอ เหมือนกัน ฮาน่ากับอาเมลเก่ง อาเมลคนไหนอะ ฮาน่ากับอาเมลเก่ง มา อาเมลคนไหน อ๋อคนนี้ เฮ้ยเขาก็เวลน้อยดิ เขาก็เวลแค่ยี่สิบเก้าเอง ใช่ไหม เขาก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ เลเวลโอ้โหสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดยังมีเลย ส่วนคนที่ทานมื้อเที่ยงนะครับ ก็ มื้อเที่ยงอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อโอ้โห เดินไป เดินไปไม่ไม่รู้อยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง มา และผมก็ได้ ห้าจุดสาม ก็อยู่ในเกรด A บวก ฉะนั้นต้องมีทักษะให้รอบคอบกว่านี้ ครับเรียนที่สี่นะครับ เป็นเป็นการทานมื้อกลางวันนะครับ พอต่อไปครับ พอทานมื้อกลางวันเสร็จก็เรียนทำอาหารแล้วก็พละพละศึกษา จากนั้นตอนนี้ผมอ่านมาแล้ว สิบสาม นาที มา ในระหว่างเดียวกันผมก็สำรวจห้อง สำรวจห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีห้องสมุด ห้องสมุดลองนั่งดูหน่อย ผู้อ๋อครับมื้อกลางวันแล้ว อืม นั่งกับฮาน่าเนี่ย เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิง มา เดี๋ยวมาสั่งอาหารกัน พูดคุย เขาบอกว่าต้องการอะไร ฉันขอทานอาหารกลางวันได้ไหม นี่ฉันขอทานอาหารกลางวันได้ไหม ใช่แน่นอน โอ้ ใช่แน่นอนนี่คืออะไร มา ผมจะเลือกอะไรดี เอา เอาอันนี้ละกัน เอาแอปเปิ้ล เอาคุกกี้ ไม่ไม่เอาดีกว่า เอาแพงสุด จะได้ปล่อยพลังได้ไว โอ้ซื้อมาตั้งห้านี้ไม่กินเลยเหรอ โอ้ไม่กินเลย ผมเลเวลสี่แล้ว จากนั้นนะครับในระหว่างเดียวกันผมก็จะมาสำรวจห้อง ว่าห้องนี้มีอะไรบ้าง มีอันนี้ มีห้องสมุดอยู่ตรงนั้น และห้องถัดไปก็เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำหญิงนะครับ โอ้ ห้องน้ำหญิง หืม แล้วก็ห้องน้ำคนพิการก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นห้องน้ำชายก็ประมาณนี้ นี่ เข้าน้ำเถอะ โชคดี มา แล้วก็ตรงตรงกลางก็จะเป็นห้องศิลปะแสดงสด แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นห้องเรียนทำอาหาร เรียนทำอาหาร หันหน้ารออยู่เนี่ย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เรียน อ๋อ ไม่ใช่เรียนดิ คืออะไร เปลี่ยนเสื้อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีสาว มีว่ายน้ำ แล้วก็พละตามลำดับ ส่วนอันนี้นะครับก็ยังไม่เปิดใช้ ตรงนั้นก็เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ทางขวาเป็นห้องพยาบาล ส่วนตรงนี้เป็นห้องผู้จัดการนะครับ มีทั้งการกักกัน teacher แล้วก็ห้องครูใหญ่ ซึ่งครูใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอต่อไปก็จะเป็นลิฟต์ เออ มีบันได ฉะนั้นผมก็จะสำรวจห้องไปเลย นี่ห้องตรงนั้น ต่อไปอันนี้ก็เป็นห้องเรียนพละกับว่ายน้ำเช่นกัน ส่วนตรงทางขวาก็จะเป็นเรียนเลข เรียนเลข แล้วก็ทางขวาก็เป็นห้องน้ำเหมือนกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ทางขวาก็เป็น ห้องเรียนศิลปะ ทางซ้ายก็เป็นเรียน เรียนเต้น ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้อง อะไรไม่รู้ อ๋อ ห้องเรียนคอม มาห้องทำอาหารอยู่ตรงนี้ครับ ผมมีคนว่ายน้ำด้วย ว่าย แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าทำยังไง เพราะมี เพราะมีคนมาแย่งเหมือนกันแหละ ฉะนั้นผมก็รอเวลาไป ตอนนี้ผมอัดมา สิบเจ็ด นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ อัดนานแล้วเหรอ อีกสี่นาทีก็จะพร้อมเรียน วิชาทำอาหาร ทำอาหารนี่ผมทำแทบจะไม่ค่อยได้ในเกมนะ มา go มาพร้อมแล้ว ว่ายน้ำ ว่ายอาหาร ต้องตกลงไปในหม้อ ตรงนี้ได้ไหม ไปเลือกตรงนี้ดีกว่า มา cook off ต่อไปเป็นชีส นี่ ต่อไปบรอกโคลีก็เอามาใส่หม้อ แต่ต้องต้องว่องไวกว่านี้ มาพร้อมกันเลย พร้อมกันเลย อย่างนี้ไม่ต้องพร้อมกันดิ โอ้ต้องเดินอีก อื้อหือ โอ้มัน overcook เฮ้ยไม่ใช่มัน overcook แล้ว โอ้มัน overcook ก่อน ต้องเดินไปทำไม ให้มันเสียเวลา โอ้ overcook อีกแล้ว ทำไมมันขึ้นแต่คำว่า overcook ไม่รู้นะ มันมาแย่ง มันมาแย่งผม วิ่งอะไร คือมันจำกัดเวลา ผมรู้แล้วว่ามันมีจำกัดเวลา อืม ได้ไหมเนี่ย น่านไง น่านไง สูงสุด สองพันแปด แต่ผมได้พันสาม น่านไง โอ้โห เออ มันลดลงเรื่อยๆอะ มา ต่อไปก็จะเป็นวิชาพละ มาต่อมาดูกัน เขาเป็นนักกีฬา สุดท้ายแล้วจะเสร็จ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 แล้ว นี่อันนี้คือวิชาพละศึกษา จะทำได้ไหม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเรียนแล้ว นี่ มาได้เวลาเล่นแล้ว มาดูกัน น่าเนี่ย ทำไงอ่ะ โอ้โห แล้วก็เล่นไม่ได้แหละ เหลือแค่ โอ้หลายคนด้วยดิ มาต่อ อืม กเจ็ดหกห้า กเจ็ดหกห้าก็เหมือนกัน โอ้โห อืม สี่ลบ โอ้โห สามคะแนนเนี่ยนะ เยอะสุดก็จะเป็น โอ้โห ไม่มีอะไรครับ แสดงว่า เฮ้ยอาเมลก็ปกติเก่งไม่ใช่หรอ ไม่เก่งไง จากนั้นนะครับผมก็อันดับสี่เราลงก็คือ อันดับแรกก็จะเป็นฮันน่านะครับ อันดับสองอิวทะอะไรเนี่ยแหละ อันดับสามอาเมลนะครับห้าเต็มห้าแต่ผมได้ห้าเต็มห้าเช่นกันแต่แค่ได้แปดสิบแปดคะแนนเฉยๆ แต่คนที่ได้เยอะสุดได้เก้าสิบหกคะแนน และคนที่ได้น้อยที่สุดก็จะเป็นโนนะครับ โอ้โห สามสิบสองคะแนน แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ตอนนั้นนะครับ บ๊ายบาย ยิงใส่มั้ง